เราจะมองเห็นเครื่องบินด้วยด้วยครูออ
ถนน
นี่นี่จะเป็นคลังเก็บสินค้าเห็นเครื่องบินบ่
เห็นเห็นไอ้
เห็นบ่เครื่องบินเห็นบ่
โอ้โห
ครูออ
มันได้เป็นทางอีหยังถนน
นี่เครื่องบินนี่
ป๊าดโถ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 
เห็นบ่นี่
ยนต์บ่หัน
อันนี้แหละยนต์
ยนต์
อันนี้แหละเครื่องบิน
คือ คือว่าหลายแถเรียนกันสับลาบพุ่น
โอ้โห
ถ่ายเลยเนาะ โอ้
วันนี้จะพาครัวมาถนนรับชมถนนเส้นข้าวปุ้นนะครูอ
ว้าตื่นเต้นเด้ตื่นเต้นเด้บ่เคยเห็นจักเทื่อ
อ้าวครัวคือหูจักว่ามีถนนเส้นข้าวปุ้นอยู่ประเทศไทย
เห็น อยู่อ่าอยู่เฟซ
เฟซ
แม่น แล้วก็ได้ยินได้ยินนั่น คุกเกียว่าเห็นคอมเมนต์เขาว่าคนไทยว่าถนนเส้นข้าวปุ้น
อ่า นี่เด้นี่เด้เนี่ยนี่เด้เนี่ยตรงนี้นี่แหละ
ป๊า ดโถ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 
มุมสูงสูงถ่าทายมุมสูงสูงลงมาเนี่ยจะเป็นถนนเหมือนเป็นบ่โยงไปเกี่ยวมาเห็นบ่ครัว
ของแท้แหละ ป๊า ดอันนี้
ตรงนี้จะเรียกว่าแยกวัสดุ เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่าง ทางด่วนกาญจนานะฮะกาญจนาหมายเลขเก้าทางด้านทิศตะวันตกกับทิศตะวันออก มาเชื่อมกันอยู่ตรงนี้เลยครูออ
ทุกคนเบิ่ง
นี่พระอาทิตย์ย้อนแสงป๊อ
ป๊า ดถนนเส้นข้าวปุ้นเส้นข้าวปุ้นเนี่ยแท้
นี่แหละคือถนนเส้นข้าวปุ้น
เลย โอ้โอ้ คนละงึดงอ อ้าวมันเป็นวงวน วงวนไปมาแล้วมันจะออกทางใด
<laughs>
ถนนเมืองไทย คุณสกายป๊าดเมื่อกี้เห็นรถหลายงาม
เห็นบ่ครูเห็นรถหลายบ่
ป๊าดโถโถโถ
นี่แหละประเทศไทยครูอ๋อ
คือมด
อ่ารถหลายบ่
หลายแท้หลายวะ หลายสุดๆหุ่นเต็มถนนเลย
อืมหลายบ่หลายบ่
เต็มทางเลยรถ
นี่แหละคืออยากให้ครูได้เห็นนะฮะนี่แหละคือประเทศไทย วันนี้จะพาครูไปชมทางทางเองก่อนนะ
เส้นข้าวปุ้น
ทางเส้นข้าวปุ้น คือว่าเส้นข้าวปุ้นครูอ๋อ
คือแบบมันเป็นคือเส้นข้าวปุ้น หลาย
ก็เรียกว่าเส้นข้าวปุ้น
แมนก็เลยเอิ้นว่าเทเอ่อทางเส้นข้าวปุ้น
อ๋อ อ๋ออ้าววันนี้บ่าวโบจะพาครัวไปชมถนนเส้นข้าวปุ้นเนาะ
แมน อัน
<laughs> เออ
ถนนเส้นข้าวปุ้น
คือตรงนั้นอาจจะเป็นเหมือนใยใยแมงมุมนะคือถ้าเกิดมองจากมุมสูงนะเป็นถนนตรงแยกวัสดุนะเชื่อมต่อกาญจนาทางทิศตะวันตกกับทิศตะวันออกของกรุงเทพนะ
อ๋อ อ๋อ
เชื่อมต่อกันตรงนั้นนะตรงถนนบางนา นะครูออนะตรงแยกเมกะบางนาเอ้าเดี๋ยวจะพาครูออไปชมรถหลายบ่
ป๊าดทุดตะงึดตะโง่รถที่ใส่มาไหน
อ่ะโอเคโอเคไปเดี๋ยวจะพาครูออไปชมก่อนนะ ถนนเส้นข้าวปุ้นครัว
ถนน ถนนเส้นข้าวปุ้น อ้าวฝั่งไทยเขาบ่ได้เว้าเนาะ
ก็มีบางคนเขาก็บอกกันถนนคือจังเส้นข้าวปุ้นมันว่า ถนนคือจังเส้นข้าวปุ้นนี่มันว่า
ป๊าดถนน คนละสะออนขนาด
เสียดายเลยมีโอกาสจะได้พาครัวไปฟังนั้น ไปเบิ่งถนนเส้นข้าวปุ้นของครัวว่ะ
แล้วรถติดเนาะ ไปได้บ่
คือช่วงเย็นๆเนี่ยรถมันหลายครัวเราต้องมาช่วงสักบ่ายสามนี่รถรถบ่มี
อ๋อ
ก็เลยชวนครัวให้ครัวมาสักบ่ายสองบ่ายสามอะรถจะไม่มีเราจะจอดได้แต่นี่ช่วงเวลาเลิกงานช่วงเวลาเร่งด่วนเนี่ยรถจะเยอะ
อืม
รถจะหลาย อันนี้จะเป็นถนนบางนาตราดนะครับคุณอ ด้านบนจะเป็นทางด่วนบูรพาวิถี
อ๋อ
วันนี้จะพาครัวไปที่สนามบินสุวรรณภูมิแทนกันแล้วกันเนาะ
โดย
นะวันนี้เราไม่เห็นเราไม่ได้เห็นเราไม่ได้ลงไปถ่ายตรง อ่าถนนเส้นข้าวปุ้นตรงนั้นเนาะครัวเนาะ
โดย
แต่เดี๋ยววันนี้จะพาครัวไปที่สนามบินสุวรรณภูมิแทนแล้วกันนะฮะขอขอเนี่ยเด้อ
โดย
พาไป เบิ่งหม่องแทนถนนเส้นข้าวปุ้นกันแล้วกัน
โอเค
เบิ่งนี่ทัวถนนดีดีทั้งนั้นนะ
คือแต่ว่าเขาหากะเฮ็ดมื้อวาน แบบ มันยังใหม่ตลอดอะนะแบบมันใหม่
คือเพิ่นจะแบบว่าเฮ็ดแบบ ให้งามให้ใหม่อยู่ตลอดเวลาครัวถนนนี้จะแบบว่าไม่ให้ไม่ให้ถนนแบบ
ให้งามตลอด
แบบเก่านะครัวให้แบบใหม่อยู่ตลอดเวลาเลย นะฮะ
เออบ่เห็น อยู่
นี่คือเป็นอีกหนึ่งเส้นทางโอ้โหควันดำแต่ครัว โอ้โหเป็นเวนถนนเลย ประเทศไทยเพิ่นจะบ่อยมีรถควันดำเนี่ยแลนเนี่ยแต่ว่านี่มาได้ยังไงวะเนี่ยฮะ
อ๋อ
นี่คือถนนที่เชื่อมต่อไปอย่างภาคตะวันออกของประเทศไทย
อ๋อ
คือออกไปทางฉะเชิงเทรา ชลบุรีนะฮะระยองจันทบุรีตราด นะฮะ
อ๋อ
นะครูอนะฮะ เส้นทางนี้คือถนนหมายเลขสามสิบสี่ถนนเทพรัตน์ด้านบนจะเป็นทางด่วนบูรพาวิถี นะครูนะออกไปทางพานทองพุ่นแหละ
อ๋อ
ครูแบบปากบอกเลยมั้นี่
ปากบ่ออกเลยอึ้ง
ครูพูดไม่ออกเลยมี เอฟ ซี บอกว่าอยากให้ครูพูดเป็นภาษาไทยอยากให้ครูสื่อสารเป็นภาษาไทย
อ๋ออยากให้ให้สื่อสารเป็นภาษาไทย
เพราะบางท่านอาจจะแบบว่าฟังภาษาลาวอาจจะยังเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะฮะ
เข้าใจยาก อ๋อ
คือว่า บางคนก็บอกว่าครูโอนโอ้หรือว่าบ่าวพูดนะ
โดย
สมบัติเป็นคนลาวเนาะว่าสัตว์ออนซ่อนแนงถนนหนทางประเทศไทยก็คือถนนธรรมดานี่แหละเพิ่นว่าครูอ
โน่
พวกเจ้าคือออนซ่อนทางออนซ่อนแน่ว่าสั่นครูอ
อ่อนซ้อนแท้บ่บ่มีแบบนี้เด้
บ่มีกันจังเลยออนซ่อนเนาะครูอเนาะ
แม่น
โอ้โหถนนดีถนนดีนะนี่อีกคือหนึ่งเส้นทางนะครูอนะ เริ่มต้นมาจากสี่แยกบางนา
เออ
นะครูนะถนนเส้นนี้นะ เบิ้งเนี่ยครู ถนนประเทศไทยนี่หลายหลายเด้ ไปทางไหนก็มีไปทางไหนก็งามนะฮะวันนี้ก็เลยอยากให้ครูแล้วมาเห็นอีกหนึ่งเส้นทางและอีกด้านหน้าของเราจะเป็นถนนกิ่งแก้ว
อื
นะครัว
โดย
ถนนกิ่งแก้วเชื่อมต่อไป สนามบินสุวรรณภูมิได้ที่ครัว
โน่
จะพาครัวไปชมสนามบินสุวรรณภูมิยามค่ำคืน
ยนต์ คือหลายแท้
และนี่คือถนนบางนาตราดแล้วก็จะเชื่อมต่อไปถนนกิ่งแก้วเพื่อจะเชื่อมต่อไปยัง อ่า เส้นทางเข้าไปสนามบินสุวรรณภูมิวันนี้จะพาครัวไปรับชมสนามบินสุวรรณภูมิ
ตอนนี้เราจะไปสสนามบินสุวรรณสุวรรณภูมิ
แมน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 
ถนนเส้นข้าวปุ้นกายเมื่อแล้ว
กายมาแล้วปกติแล้วบ่าวว่าจะจอดรถแล้วก็ไปถ่ายคลิปด้านบนแล้วก็จะมองเห็นถนนบางนาตราด
อืม
แต่วันนี้รถเยอะมากไม่มีที่จอดครูโอเพราะว่าเรามาช่วงเย็นช่วงเวลาเร่งด่วน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราต้องมาช่วงสักบ่ายสามบ่ายสอง นะครู
เบิ่ง
นะฮะ
ถนนเฮ็ดเอาแก้วมาบัง
คือวางสัตว์
แก้วบ่อ้าย น้องสงสัยเด้อเขาคือเอาแก้วมาใส่พุทธ
คือเป็นพลาสติก
พลาสติกเนาะ
โปร่งแสง
เขาเอิ้นว่า
เพื่อป้องกันเสียง นะฮะในที่ชุมชนหรือว่าป้องกันสิ่งที่ตกหล่นเวลา
อ๋อ ป๊าด
สะพานเนาะสะพานข้ามแยกนะ มันอาจจะมีบ้านบ้านบ้านผู้คนที่อาศัยอยู่ติดถนนลอยฟ้า
อืม
หรือว่าทางยกระดับ นะฮะเวลารถเวลารถวิ่งก็จะมีเสียงลมเสียงดัง
โอ
นะฮะหรือ้ว่าเศษหินเศษอะไรกระเด็นอย่างเงี้ย ก็เป็นการป้องกัน
ป๊าดอันนี้
นี่เห็นบอ กินรีเสาไฟกินรี
นี่อันนี้เขาเอิ้นว่าเสาไฟกินรีเนาะ
อ่านี่คือถนนกิ่งแก้ว
โอ้
นะครัวนะฮะงามบอตกแต่ง
งามสุดๆเลย เบิ่งต้นไม้
วันนี้พาครัวไปชมถนนประเทศไทยหลายๆจุดหลายเส้นทาง และขึ้นอีก หนึ่งจุดหนึ่ง เส้นทางในการรับชม
อืม รูปปั้นช้าง
อ่า
เขาประดับ ถนนหนทางเขาแบบอืมงาม
แบบไหนแบบไหน
งามอยู่ตลอด
งามอยู่ตลอดเวลา โอ้โห
สะออนเดะจน เว้าบ่ออกเลย
บอกบอกเลยบอกครูอ๋อ
แม่น
วันนี้จะพาครูอ๋อไปชมนะฮะไปชมสนามบินสุวรรณภูมิ แต่แปลกนะไม่เห็นครูอ๋อตื่นเต้นแบบอ๋อ แบบว้าวไทยแลนด์นั่นสิ
อัน มัน
เรียกครูสไตล์นี่ตื่นเต้นสไตล์นี่
ตื่นเต้นสไตล์นี่แบบมันอึ้งแบบ
อืม
จน บ่มีเสียงเลยนะอ้าย
เอาถ้าแบบว่าถ้าแบบว่าเวลาผู้ชมเขารับชมครูอ๋อเนาะเอาแล้วตื่นเต้นยังไงวะเนี่ยไม่จะตื่นเต้นเลยเหมือนคนโดนบังคับมาประมาณนี้นะ
คือแบบ คือคือประมาณว่าถ้าว่าคนมาเห็นตัวจริงเขาจะว่าโอ้มันตื่นเต้นแบบนี้ครูออตื่นเต้น คือแบบ
อ๋อ
มันบางเทื่อเนาะบางเทื่อมันก็จะอุทธรณ์ออกมาว่าแบบ หลงแบบฮะ ป๊าดโถ แล้วก็แบบ
แบบไหนแบบไหนครัว
ตาค้างแล้วเว้ายังบ่ออกหั้นน่ะ คือแบบ
อ๋อ
มันจินตนาการนี่แม่นเรามาอยู่แบบ อันนี้มันโลกมนุษย์บ่
อ๋อ
มันคือแบบ เฮามาอยู่แบบ อีกอีก มุมหนึ่งของโลกค่ะนะ
เมืองเมืองหนึ่ง
เมืองเมืองหนึ่งของโลกคือแบบมันเฮ็ดให้เฮาอึ้งเฮาตะลึงคือมันเหมือนมันบ่คือบ่อนเฮาอยู่แล้วแบบ
อ๋อ
เฮามาเห็นสิ่งที่แปลกใหม่อะนะก็จะเฮ็ดให้ครูโอแบบ ฮะ ตายเลย
นี่มุมนี้ครัวจากถนนกิ่งแก้วจะพาครัวไปชม ไปชมสนามบินสุวรรณภูมิได้ด้วยครัว
ป๊าดตื่นเต้นเด้สิได้เห็น
ตื่นเต้นสิได้เห็นสนามบินสุวรรณภูมิ
แม่น
แต่เราจะได้เห็นเฉพาะด้านนอกนะวันนี้เราจะไม่ได้เห็นด้านใน
เนาะ
เพราะว่าแล้วอุ้ยเห็นไฟบ่
เห็น ป๊าด
นี่แหละ อีหยังแหละครูอ๋อท่านเห็นอีหยังอยู่บ้านแล้ว อีหยังครูอ๋ออีหยัง
เว้าบ่ออกเลย
เราบอกอีกแล้ว
อันเวลาอึ้งอู้งามแท้
อ่าเห็นบ่
ป๊า
อันนั้นแหละคือสนามบินสุวรรณภูมิครูอ๋อมุมนี้
ด
ครูอาจจะได้ไหมเครื่องบินนะ
ฮะ ป๊าด คืองามแท้เขาเฮ็ด อันนี้มันมีหยังอุนะ
ก็นี่อันเนี้ย
อันนี้มันมีหยัง
อันนี้จะเป็นโรงแรมร้านอาหาร
ป๊า
ส่วนนู้นจะเป็นสนามบินสุวรรณภูมิเห็นบ่รถเครื่องบินที่มาจอดลงสินค้า
ด คือว่าหรูหราแท้
เห็นบ่ครูอ๋อ
โอ้
ครูอ๋อนี่ถือว่าเป็นคนลาวอีกคนหนึ่งที่โชคดีนะ ที่ได้มาเห็นมุมแบบนี้ครูอ๋อลองถ่ายคลิปลองถ่ายรูปไปเด้อ แต่เรามาในช่วงมืดๆวันนี้พี่น้องเอ้ยครูอ๋อเรากลับเรามาสาแล้วเราจะบ่ายสองพุ่น เราหอดบาบวกเกือบบ่ายสี่เกือบหาโมง พาไปเบิ่งคลองทรงหนักกว่าคำแล้ว
ป๊าดทุกถนนอยู่บ่อนนี้อ้าย
เห็นถนนบ่
มองนี่
ไปพาครูอ๋อไปทางนี่แหละมื้อนี้
ความงาม
เอ
ความงาม
อถนนสีแดงครูอ๋อนี่
ป๊าดโทรศัพท์ก็ถ่ายบ่ได้แล้วไฟมืดเฮ็ดจั่งใด
ไฟมืดโอ้ครูอ๋อ
อีต้นสาดแท้เดะ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้อ้าย
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
โอ
อยาก้ถ่าย
จักถ่ายคลิป
แต่ว่าแบตเบิด
แม่นไฟโทรศัพท์เบิดเฮ็ดจั่งใด โทรศัพท์ก็ซ้ำมันมีแต่เครื่องเดียว
นี่นี่
ไว้ถ่ายเฮ็ดจั่งใด
นี่นี่ครูอ๋อจะเห็นเครื่องบินนะฝั่งนี้นะฝั่งนี้จะเป็นอ่าคลังเก็บสินค้า เราจะมองเห็นเครื่องบินด้วยด้วยครูอ๋อ
ถนน
นี่นี่จะเป็นคลังเก็บสินค้าเห็นเครื่องบินบ่
เห็นเห็นอ้าย
เห็นบ่เครื่องบินเห็นบ่
โอ้โฮ
ครูอ๋อ
อู้อันนี้เป็นทางอิหยังถนน
นี่เครื่องบินนี่
ป๊าดโถ่ๆๆๆๆยนต์บ่หั้น
เห็นบ่นี่ อันนี้แหละยนต์
ยนต์
อันนี้แหละเครื่องบิน
คือ คือว่าหลายแท้เรียนกันสับลาบพู้น
โอ้โห อ่าเครื่องบินขนสินค้าเอาสินค้ามาลงพัสดุมาลงอ่ะเดี๋ยวเราจะไปข้างในกัน
มันบ่ซ้ำกันบ่ข้างนอก
นั่นเครื่องบินกำลังมานะเออนะ
อู้อีต้นสาดเดะ
โอ้